มันสึกหรอหมดครับ ลองสังเกตสิครับเพราะสมองและสติปัญญาไม่ได้ถูกกระทบเลยแต่พระราชดำเนินไม่ได้ เพราะกระดูกก็ดีสันหลังก็ดีอะไรก็ดีนะครับสึกหรอหมด นะครับก็เลย เป็นผลพวงการทรงงานอย่างหนักผมเองตามเสด็จแค่ครึ่งเวลาก็ยังรู้สึกเหน็ดเหนื่อยถึง สาหัสสากรรจ์เลยนะครับ ทรงฟื้นฟูดินน้ำป่าไม้อะไรต่ออะไรต่างๆเพื่อให้คงความมั่นคงของประเทศและให้ตกเป็นสมบัติต่อลูกหลานของเราด้วยที่วันนี้เราใช้คำว่าพัฒนาอย่างยั่งยืนนั่นเอง ทรงดูแลเรื่องน้ำนะครับเราก็จะเห็นว่าเรื่องดินนั้นมีความสำคัญเพราะดินนั้นไม่ใช่ดินดีเสมอไปนะครับบางทีเราเจอดินเค็ม เราจะเดินดินเปรี้ยวดินเสื่อมโทรมดินถล่มไปยะลาปัตตานีนราธิวาสเจอดินพลุ นะครับพอสูบน้ำออกปั๊บกรดกำมะถันขึ้นมาลอยแผ่เต็มผืนหน้าแผ่นดินเลยปลูกอะไรไม่ขึ้นเลย แล้วก็บางทีก็งามไปแต่ว่าลูกไม่ออกฝักไม่ออกเม็ดไม่ออก ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการ ก็เป็นที่มาของโครงการแกล้งดินอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยจนทั้งเวลานี้เพาะปลูกได้หมดแล้วนะครับ เรื่องน้ำนี่ก็หมดแล้วครับ น้ำอุปโภคบริโภคทำนาทำไร่อะไรแล้วเสร็จแล้วพวกเราพอใช้เสร็จเราก็ถ่ายออกมาเป็นน้ำเสียก็ตามไปบำบัดอีกพระเจ้าอยู่หัวตามล้างตามเช็ดเราตลอดเลยนะครับพอพูดภาษาชาวบ้านอย่างนี้แหละ หรือถ้าใครอยู่จังหวัดเพชรบุรีหรือใครกลับไปบ้านไปดูสิครับโครงการบำบัดน้ำเสียที่จังหวัดเพชรบุรีใช้ธรรมชาติบำบัดครับ เราค้นพบพืชมา 22 ตัวทำหน้าที่ได้ไม่ต้องไปสั่งโรงงานบำบัดน้ำเสีย 5,000 ล้าน 6,000 ล้านแล้วก็ติดตารางกันเป็นแถว อย่างที่เรารับทราบกันหรอก หัวเราะชอบใจ <laughs> ก็มันจริงๆอ่ะ ไอ้นี่ไม่ต้องลงทุนให้ธรรมชาติเขาทำงาน เมื่อวานนี้ก็ชิคาโก้ผมบอกผมเนี่ยบวชมา4 หน ผมไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวผมนะผมพ้นสภาพชาย3บวชเรียบร้อยแล้ว ผมบวช4 หนนะครับ4 หนแล้ว บวชมากกว่าท่านเจ้าคุณอีก นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะผมได้มา2 คำนะครับ ธรรมะที่ผมได้มา2 คำคือธรรมชาติกับธรรมดาครับ อยู่ใกล้ธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติให้ได้อย่างที่พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งเคารพธรรมชาติ คนโบราณนี่นับถือธรรมชาติเป็นเทพหมด พระพรายพระพิรุณพระแม่เจ้าแม่พระธรณีแม้กระทั่งข้าวเจ้าแม่โพธิ์ศพ แต่คนยุคนี้ ไม่นับถืออะไรทั้งสิ้นนอกจากเงินอย่างเดียว ต้นไม้แทนที่ดูต้นไม้มีประโยชน์ต่อชีวิตนะ มันดูดซึมคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราถ่ายมาแล้วก็ผลิตออกซิเจนให้เราสูดอากาศเข้าไปฟอกเลือดของเราต่อชีวิตเราเดี๋ยวนี้มันดูยังไงครับดูปั๊บลูกบาศก์เมตรเท่าไหร่ เรียบร้อยต้นไม้ คนโบราณก็บอกมีลูกเทวดาอะไรต่ออะไรต่างๆเดี๋ยวนี้แพ็คกระเป๋าไม่ทันเลยนะครับเพราะเลื่อยไฟฟ้ามันไม่ดูแล้วครับเทวดาเทวเดออะไร ใส่เปรี้ยงเข้าไปมันโค่นไปใน 2-3 นาทีนั้นเทวดาย้ายไม่ทัน จะไปจับจองต้นอื่นก็มีซุปเปอร์บิดาประจำอยู่แล้วไปแย่งเขาก็ตีกันเปล่าๆน่าสงสารที่สุดเลยประเทศเดี๋ยวนี้ นะครับเพราะว่าไม่มีที่อยู่ไม่มีที่สถิตแล้วนะครับถูกคนทำลายหมดก็จะแลกเอาเงินกลับมาไม้พยุงแค่ รุ่นแค่แขนนี่มันก็ตัดกันแล้ว ผมไม่ใช่ลูกบาศก์เมตรนะครับไม้พยุงกิโลนะครับ กิโล 30,000 40,000 นะอยู่แล้วครับ อะไรเป็นเงินที่หน้าที่นั่นครับ ผมกล้ายืนยันเลยเห็นกับตามาทุกแห่งแล้ว ป่าไม้ตัดกันเกลี้ยงไปหมด น้ำท่วมน้ำเท่วมบ้านเมืองเรานี่ท่วมอย่างบรรลัยเลยนี่เพราะอะไรป่าไม้ต้นน้ำลำธารที่เป็นแท้งน้ำธรรมชาติมันถูกทำลายไปหมดเลย พอน้ำฝนตกไม่ใช่น้ำขาดนะครับฝนยังตกเท่าเดิม แต่พอตกเสร็จไหลพรวดพลาดลงข้างล่างกระจายท่วมบ้านท่วมเมืองหมด เพราะไม่มีอะไรถูกล็อกไว้กันไว้ซึมซับไว้ บนเขาเนี่ยนะครับแล้วจะอยู่ได้ยังไง พระองค์ท่านก็ตามไปฟื้นฟู ให้ดูอะไรทำให้ดูทรงสอนนะครับทรงเป็นครู ผมถามว่าผมมีความรู้สึกไงพระเจ้าอยู่หัวผมบอกมีสองคำที่ผ่านสมองผมมาท่านเหมือนพ่อเรา ดูแลบ้านดูแลช่องเลี้ยงดูเรานะครับแล้วท่านเหมือนครูเรา คือท่านสอน ดูแลและสอน นะครับเป็นทั้งพ่อและทั้งครู ดินพังทลาย เอาไปปรึกษาพวกนักวิชาการเขาบอกเฮ้ยต้องเอารถแทรกเตอร์ไปตัดคันนาขั้นบันไดพระเจ้าอยู่หัวไม่ใช่มันแทรกเตอร์น้ำมันก็ต้องเสียไปเอาหญ้าแฝกมาปลูก ดูเราก็งงหญ้าแฝก เอ๊ะหญ้าแฝกมีคุณสมบัติอะไรที่เราปลูกเป็นแถวเป็นแนวหญ้าแฝกเป็นหญ้าธรรมะครับ พระองค์ท่านรับสั่งหญ้าคาเป็นหญ้าอันธพาล เห็นไหมปลูกหญ้าคาที่ไหนไฟลามทุ่งเลยหมดเลย กว่าจะปราบกันได้แทบแย่นะครับแต่หญ้าแฝกปลูกตรงไหนเขาไม่ไปไหนครับเขาอยู่ตรงนั้น ลงลึกอย่างเดียว เข้าใจ เห็นไหมเป็นแถวเป็นแนวหมดเลย เป็นแถวแถวเนี่ยตามปกติฝนตกนี่ดินพังทลายหมดปรากฏว่าปลูกเป็นขั้นบันไดอย่างเงี้ยครับปลูกเป็นขั้นอย่างเงี้ย แล้วพักหนึ่งพอดินทลายมาก็เจอแนวหญ้าแฝกก็อยู่เชื่อไหมรากลงลึกไป 7-8 เมตรนะครับ และเราเจอแนวหญ้าแฝกที่อินเดียนะครับ100 ปีครับอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเพราะเป็นหญ้าธรรมะไม่ใช่หญ้าอันธพาลหรือหญ้าคา ง่ายเลย แต่คนไทยแต่เดิมนี่รู้จักอะไรครับมุงหลังคาอย่างเดียว ใช่หรือเปล่า หญ้าแฝกนี่คือมุงหลังคา อย่างอื่นไม่เป็นเลยครับไม่รู้จักใช้ต้นพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาสอนให้เราใช้ต้น จำได้ว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนนั้นรับสั่งบอกว่าไปเอาหญ้าแฝกมาปลูกให้เป็นแนว ไปทดลองปลูกไปที่ลาดชันไปปลูกกันดินไว้หมด ผมสั่งเลยเอาวิทยุสั่งตชดเลย ไปหาหญ้าแฝกมาโดยด่วน ไปสัก2 ชั่วโมงถัดมาวิทยุตอบมาเลยหญ้าแฝก2 คันรถจะถึงท่านในเวลาพรุ่งนี้บ่ายแหมมันได้ทันใจอย่างนี้เลยสั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้เลย แหมเรานั่งกระดิกขารอหญ้าแฝกเดี๋ยวสักพักหนึ่งวันรุ่งขึ้น รถ GMC 2 คันรถผูกผ้าใบมาอย่างดีเลย นะครับเอาหญ้าแฝกมาส่ง2 คันรถเป็นตับหญ้าแฝกสำหรับมุงหลังคาสำหรับเมืองไทย บอกเอาต้นมันไม่ไปเอาไปตักมาสำหรับมุงหลังคาเนี่ย ก็รู้จักอย่างเดียวว่ามุงหลังคา บอกเฮ้ยไม่ใช่เอาต้นมาปลูกปลูกหญ้าปลูกทำไม เอาไปแน่ให้ชาวนาชาวไร่ปลูกปลูกแล้วดีบอกปลูกข้าวยังไม่พอแดกปลูกหญ้าแฝกจะเหลืออะไร ตายแล้วมี ไม่รู้จะแนะนำยังไงแล้วโอ้พูดเป็นคำพังเพยออกมาเลยนะปลูกข้าวยังไม่พอแดกปลูกหญ้าแฝกไม่เหลืออะไร เราต้องไปแนะนำต้องไปทำให้ดูปลูกกันถึงได้เชื่อ ตอนนี้ปลูกกันเยอะแยะแล้วนะครับแล้วก็หาพันธุ์กันจนกระทั่งตอนนี้ทั่วโลกนะครับมานิยมตามเรานี่ครับเมื่อปีที่แล้วสมเด็จพระเทพไปเปิดเดี๋ยวนี้เราเป็นพระเอกพระเจ้าอยู่หัวนี่นำโลกเลยนะครับ ตอนเสด็จไม่ได้เสด็จไปสมเด็จพระเทพเนี่ยนะครับเป็นประธานเลยประชุมทั่วไหนเวเนซุเอลาเมื่อปีที่แล้ว เวียดนามนะครับผัดกันเป็นเจ้าภาพ ประชุมหญ้าแฝกโลกให้เมืองไทยเป็นประธานเปิดตลอดเลย สมเด็จพระเทพไปเปิด แล้วหญ้าแฝกมาทำหัตถกรรมอะไรนะใบเบยเอามาถ้าขี้เกียจก็คลุมดินไว้มันเปื่อยไปเป็นปุ๋ยไป ขยันหน่อยมาตากแห้งอะไรต่ออะไรถักเถิกอะไรเป็นหัตถกรรม อยากให้ประกาศเมืองไทยเป็นร้านพระพักจะเห็นแล้วจะทึ่งเลย ฝีมือถักอะไรต่ออะไรผมบอกเลยไงพวกเราเป็นศิลปิน ไม่น่าเชื่อนะหญ้าแฝกที่ไม่มีราคาต้นหญ้าเนี่ยมาทำให้เป็นเงินเป็นทองได้ นะครับเอิญภาพนี้รู้สึกจะไม่มีแสดงให้ดูสวยงามมากเลย กลางค่ำกลางคืนอย่างบอกแล้วนะครับสมเด็จพระเทพก็เปรียบเสมือนเป็นทรงเป็นเลขาของพระองค์ท่านไปไหนก็ตามติดเลยนะครับ ลองสังเกตดูหัวไหล่พวกเราจะมีรอยเปียกๆนิดๆฝนมันตกครับแต่ตกไม่แรงนะพวกเราก็อยู่ฝนตกแดดออกไม่เคยหนี มีอยู่ครั้งเสด็จนราธิวาสเราไปล่วงหน้าไปรอท่านในพื้นที่ฝนตกหนักเลยนะครับ วิทยุกลับมา บอกว่าน้ำท่วมหมดแล้วในถนนเข้าหมู่บ้านเนี่ยนะครับน้ำเกินหน้าแขนเกินหัวเข่า บอกว่าเปลี่ยนจุดเถอะพระเจ้าค่ะ นะครับเข้าไม่ได้ ท่านวิทยุตอบมาว่าไงมั้ยรออยู่ตรงนั้นแหละท่านบอกเอาไงเลย <laughs> ไปไหนไม่ได้แล้วเดี๋ยวท่านมาถึงไม่ฟังเสียงแล้วลุยลุยลุยเข้าไปพวกเราก็ต้องลุยตามไปด้วย พระเจ้าอยู่หัวโดนทากกัดนะครับ โดนทากกัดเนี่ยถามหน่อยพวกเราเนี่ยที่นั่งเนี่ยครั้งสุดท้ายโดนทากกัดเมื่อไหร่บ้าง บางทีเกิดมาโตป่านนี้ยังไม่เคยโดนทากกัดสักตัวก็ได้ป่ะใส่หน้าเป็นแถวเลย โดน บางทีขบวนรถออกผมจำได้อีกครั้งขบวนรถออกนะแล้วก็ส่งวิทยุมา หยุดขบวนสักประเดี๋ยวขอหยุดจับตัวยุยูก่อน มีพระอารมณ์ขันปานนั้นมีตัวหนึ่งมันหล่นไปจากมันก็โดดไปจากต้นไม้หอบพระสอและกัดพระสอเลย เชื่อไหมจอดรถ ปลิดออก ปล่อยลงข้างทาง ไม่ฆ่า ถ้าถามว่าอาจารย์สุเมธโดนไหมโดนหลายตัวด้วย เพราะไม่ใช่เจ้าคนธรรมดาเลยโดนเยอะหน่อย พอไปถึงปรากฏว่า มันกัดเราใหม่ๆเนี่ยตัวมันยาวๆนะครับพอมันกัดดูดเลือดเราเต็มที่แล้วมันเป็นลูกชิ้นเลยกลมดิกเลย ไปเอ๊ะคันจักแร้ไปโอ้ตายแล้วดึงมาเลือดโชกเลยนะครับตัวกลมดิกเลย มาแล้วกลับมาถึงปั๊บ ใส่กระพุ้งมือไว้ มองด้วยสายตาด้วยเมตตาธรรมนะครับ พอเมตตาธรรมเสร็จเอาไปวางบนขอนไม้ ส่องมาเมตตาอีกทีแล้วก็ทืบเปรี้ยงเลย มันมีโมหะเมื่อกี้เลือดกู ลดเลือดมึงคืน นี่คิดแบบสามัญมนุษย์เหรอ แล้วเสร็จแล้วบอกแล้วเราเอาเลือดมันกลับคืนจริงๆหรือเปล่าเลือดแตกกระจายเต็มขอนไม้เลยเราไปดูดไปเลียกลับคืนมาไหม ก็เปล่าเลยใครไปเลียถูกไหม โธ่แล้วก็เนี่ย เมื่อกลางวันเนี่ย กินข้าวมาในจานน่ะเหลือบดูในจานหรือเปล่ามีอะไร เมื่อกลางวันนี้ ท่านกงสุลพาไปเลี้ยงเฝอ แหมเนื้อเป็นแผ่นๆไอ้นั่นชีวิตเขาเลยนะ นั่งกินกันทุกวันวันละ3 หนน่ะ ไก่หมูเห็ดเป็ดไก่กินชีวิตเขาเลย แต่นี่เขามาขอเลือดเราแหมนิดเดียวให้เขาไปไม่ได้เหรอ ยิ่งยุคนี้หยดนิดเดียวนั่นน่ะไอ้ถากนี่อาจจะซีซี2 ซีซี ปาณาติบาตท่านห้ามอยู่แล้วไม่ให้ฆ่า นี่เขาไม่ได้เอาชีวิตเราเลยเราแค่คันๆหน่อยๆเนาะ ให้เขาเถอะ เราก็ไม่ต้องใจบุญเยี่ยนี่ไปนอนตากเชิญกินตามสบายไม่ได้อะไรไอ้นั่นเกินไปเดี๋ยวโรคไข้เลือดออกกินไปหมดจะมาโทษผมเข้านะสรุปหลบเข้าห้องเข้าหาไปซะอย่าไปนั่นอย่าไปฆ่าเขา นะครับพระเจ้าอยู่ไม่เคยฆ่าเลยปาณาติบาตศีล5ข้อนี้ถือหมด เราก็เลยต้องทำตามด้วยนะครับอย่างนี้เป็นต้น นะฝนตกมากหน่อยก็มีคนกางร่มพวกเราก็ใส่กางร่มหมด ไอ้ตอนนั้นเรายังมองกลับไปผมเผ้าผมนี่ยังเยอะอยู่นะ ตอนนี้หายเกลี้ยงหมดเลยผม เมื่อเช้านี้พยายามหวีหวีฟางหวีเหวอไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ ฝนตกฝนตกไม่หยุด นะครับนี่ท่านก็เสด็จที่นี่นราธิวาส ท่านให้สำคัญเรื่องน้ำมากย้ำแล้วย้ำอีกนะครับมีน้ำเนี่ยพวกเรานี่กลัวน้ำท่วม เพราะฉะนั้นโครงการทุกโครงการที่ลงทุนพยายามไม่ให้น้ำท่วมอ้าว แล้วเวลาน้ำมันมาเราจะใช้ยังไงไม่ยอมเก็บกัน เห็นไหมครับไม่ยอมเก็บกันแล้วประการที่สองพยายามสู้กับน้ำปี54จำได้ไหมไม่รู้ ตัวอยู่ที่นี่แต่บ้าน ที่อยู่ที่เมืองไทยเป็นไงโดนไปหลายหลังสิ ไปสู้กับน้ำกั้นไว้น้ำก็มาก็กั้น ปรากฏว่ามาเลยเอาเราแช่หีบซะ2 เดือน ผมออกทุกวันเลยไปแจกของเอาเรือแล่นตามไหนตามหมู่บ้านจัดสรร ตามปกติถนนก็รถยนต์วิ่งนะปรากฏว่าเรือแล่นจะไปแจกข้าวแจกของโดดตายไปแถว อย่าไปสู้กับเขาปล่อยเขาผ่านไปให้เขาลงทะเลเร็วๆอย่าไปกั้น รู้ว่าครับน้ำตก100 หยดมาเป็นแผ่นดินไทยนี้มีอ่างมีสระมีคลองอะไรเก็บน้ำได้เพียง8 หยดเท่านั้นเองครับ8 หยดเท่านั้นเองครับถ้าเก็บสัก15 หยดรวยไม่รู้เรื่องครับ แล้วดูพอไม่มีที่เดี๋ยวกลับมาโครงการพระราชดำรินะในพื้นที่โครงการพระราชดำริมีที่ทุกแห่งเพราะเราสร้างที่เก็บน้ำนะครับเราไม่กลัวน้ำท่วมเก็บซะก่อนแล้วที่เหลือส่งให้คนอื่นก็ ถ้าทำอย่างนี้ได้ไม่มีน้ำแล้งน้ำท่วมแล้วครับ นี่อะไรเดี๋ยวน้ำแล้งอ้าวน้ำแล้งเสร็จพูดขาดคำปั๊บน้ำท่วมพอน้ำท่วมผ่านไป2 อาทิตย์น้ำแล้งอีกแล้วเฮ้ยจะบ้าหรือเปล่า ไม่มีน้ำก็ไม่ได้เพราะมันเพิ่งท่วมหยกๆอะ ก็แสดงว่าตอนท่วมไม่เก็บ เมื่อวานนี้บอกพี่น้องชาวไทยที่เชียโกน้ำมันเหมือนเงินเดือนนะครับ มันมาเดือนละหนต้องใช้อีก29 วัน เก็บไว้แล้วก็กระจายมัน นี่ปีธรรมชาติฝนมันมา3 เดือน แต่อีก9 เดือนมันต้องใช้เราต้องเก็บเผื่อไว้ด้วย แต่ไม่ยอมเก็บกันแล้วจะมาโทษอะไร น้ำคือชีวิตเราสั่งไว้แล้วนะครับ นี่เราไปยืนรออยู่ตรงนี้ นี่ผมนะครับ ลังเลเลยตามมาเป็นองค์เป็นคนที่3พระเจ้าอยู่หัวมาถึงข้างนี้เป็นเหวนะครับ นี่เป็นฝายกั้นน้ำไว้ข้างนี้เป็นเหว มาถึงเรากำลังรีรอว่าจะพาพระเจ้าอยู่หัวเดินไปทางนิดเดียวแค่ฝ่าเท้าวางเท่านั้นเองเห็นหรือเปล่าครับแค่ฝ่าเท้าวางเท่านั้นนะ ขณะที่ลังเลอยู่นะพระเจ้าอยู่หัวมาถึงปรึบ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 ไปแล้ว ไอ้พวกเราตั้งตัวเอาเราตกก็ตกวะต้องทันต้องไปให้ทันเลยนะก็เลยเดินตามกันไปไม่เคยกังวลไม่มีอะไรมาหยุดท่านได้ ไม่เคยกลัวเรานี่แหมใจอกสั่นขวัญได้ไม่กลัวเราหรอกเพราะชีวิตเราก็น้อยๆกลัวท่าน นะแต่ไม่เลยท่านนำเห็นไหมข้างหน้าไม่มีใครเลยนะเห็นป่ะ ข้างหน้าไม่มีใครเลยตามปกติมันต้องมีคนนำเสด็จไอ้คนนำเสด็จหายหัวหมดเลยพอเจอเหวเข้าปรากฏว่าท่านนำเสด็จแทนพวกเราตามเสด็จกันไปเลย ครับ ก็แปลกดีนะ ว่างเปล่าเลยไม่มีใครนำสักคนหนึ่งนะครับจนกระทั่งท่านสมเป็นผู้นำ อะไรเนี่ยฝนหลวง ฝนหลวงนี่แปลกนะ เห็นไหมครับใบเนี่ยเป็นใบสมัยใหม่นะครับ เป็นคำรายงานของกรมอุตุใช้เครื่องคอมพิวเตอร์300 ล้านเป็นตัวคำนวณ ใครเคยเห็นภาพนี้ไหมที่ไหนเอ่ย ปริศนา ต้องเคยเห็น
สกส
เห็นที่ไหน
สกส
สกส ก็ใช่ ต้องมีอันนึงเคยเห็น เห็นไหมพวกเราเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวสอนอะไรผ่านตาแล้วเราก็ลืม อะไรนะ ฮะ
ใช่
ชื่นใจฟังนี้ หนังสือพระมหาชนก มีรูปนี้อยู่ ท่านรับสั่งบอกว่านี่เธอไปอ่านนะ และถ้าอ่าน รายงานกรมอุตุได้มันจะตรงกันกับดวงที่ผูกไว้ตรงนี้ พระเจ้าอยู่หัวเรานี่ผูกดวงเป็นนะ ขอโทษ ท่านผูกดวงของท่านเองนะ บอกว่าเมื่อดูดาวลมดาวฝนดาวอะไรแล้วจะสอดคล้องกับสถานะวันนี้เลย และนอกเหนือไปจากคอมพิวเตอร์คำนวณแล้วดวงพยากรณ์ที่เขารวบรวมเป็นดาราศาสตร์แล้วทุกอย่างยังขึ้นกับเทพอีกนางมณีเมขลาจะโดนบันดาล อันนี้สอนอะไร พระเจ้าอยู่หัวไม่เคยดูถูกศาสตร์เก่าเก่าหรืออะไรศาสตร์โบราณก็ยังใช้ ไม่เอาสมัยใหม่ล้วนๆสมัยใหม่ก็ใช้ไปแต่ศาสตร์เก่าแก่นั้นก็ยังมาใช้อยู่น่าทึ่งไหมครับ เห็นไหมครับแล้วบอกตรงเป๊ะเลย มีครั้งหนึ่ง กรมอุตุมาส่งรายงานพายุไต้ฝุ่นเข้ากรุงเทพ บ่าย 3 โมงพระเจ้าอยู่หัวออกมาบอกไม่เข้า ผมอดรนทนไม่ไหวกลับไปกราบทูลทรงรู้ได้ยังไงนะ เพราะว่ากรมอุตุเขาคำนวณใช้เครื่องมือเครื่องไม้ทันสมัยราคาแพงท่านบอก ฉันก็ตอนแรกก็เชื่อเขานะแต่ลองผูกดวงดู ไม่มีดาวฝนไม่มีดาวไม่มีดาวน้ำไม่มีดาวลมเลยท่านเลยมั่นใจ ปรากฏว่าพอจะเข้าเขมรปั๊บฉลับขึ้นจีนเลย สงสัยมีนางมณีเมขลาคอยผลัก อันนี้ท่านรับสั่งเองนะสงสัยนางมณีเมขลาผลักให้ขึ้นไปข้างบน บางอย่างเนี่ยพวกเรามันก็มีเรื่องเทพเรื่องอะไรต่ออะไรของศักดิ์สิทธิ์ จะต้องเชื่อเหมือนกันนะเพราะผมเห็นประจักษ์ตาหลายคนแล้วฝนทำท่าตกพระเจ้าอยู่หัวเสด็จปั๊บนิ่งเลยเงียบเลยเทพยังเป็นใจ นะครับก็เห็นบ่อยจนกระทั่งเป็นเรื่องปกติของพวกเรา รูปอะไรเนี่ย แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วย เรื่องน้ำ วันหนึ่งเรียกผมไปบอกว่านี่ น้ำบ้านเรานี่มันเยอะแล้วกันนะ อย่าไปบอกว่าน้ำขาดไม่จริงหรอก ฝนทิ้งช่วงทิ้งช่วงเท่านั้นแหละแต่รวมเบ็ดเสร็จแล้วมันน้ำเยอะมาก เพราะฉะนั้นเวลาน้ำมันมาตามลำคลองมาตามแม่น้ำเยอะๆนั้นทำแก้มลิงซะ ไอ้เรางงผมเรียนรัฐศาสตร์การทูตจะไปรู้เรื่องอะไรแก้มลิงเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับลิงด้วยนะ บอกแก้มลิงอ่ะไม่เคยเห็นลิงอ่ะบอกก็เคยเห็นอยู่แต่ไม่เห็นมันเกี่ยวอะไรกัน ดูวิธีสอนกันนะ ดูวิธีสอนกันนะเอาไม่เข้าใจนะพรุ่งนี้ไปนั่งดูลิง ด็อกเตอร์โดนลิงสอน พุทธอยู่แล้วกลับบอกให้ไปนั่งเฝ้าดูลิงเรากล้วยไปเยอะๆบอก แล้วกลับมารายงานว่าเห็นอะไร วันรุ่งขึ้นผมก็ไปเขาดินไปนั่งจ้องกับลิงลิงก็จ้องผม ผมก็จ้องมัน มันคงงงไอ้ด็อกนี่มันดูอะไรวะอยู่เฉยๆมันดูอะไรนะแล้วผมก็โยนกล้วยให้มัน มันก็ปลึ๊บเข้าปากไป เราก็ เอาโยนไปอีกลูกมันก็ปลึ๊บเข้าปากไปอีก ดูไปดูเท่าไหร่แล้วก็ตีความไม่ออกตอนหลังก็เลยโยนไปทั้งหวีเลยไม่เอาแล้วอยู่แค่นี้พอ พอเดินคล้อยหลังมาเดี๋ยวกลับไปดู พอเดี๋ยวกลับไปดูอีกครั้งนี่คือภาพที่ผมเห็น โอ้ยเข้าใจเลย พอของมาเยอะๆ แต่เรายังไม่อยากกินเดี๋ยวนั้นเอาไปเก็บไว้ ความหมายคือเอาไปเก็บไว้หาที่เก็บซะ วันรุ่งขึ้นไปเฝ้าว่าไงไปเรียนกับลิงหรือยัง เรียกลิงเป็นครูแล้ว ว่าอาจารย์ลิงสอนว่าไงล่ะ บอกเวลาของมาเยอะให้หาที่เก็บนั่นแหละ ไปทำซะ สองฟากแม่น้ำสองอะไรมีที่ว่างขุดเป็นสระเป็นอะไรพอน้ำมันล้นมาปล่อยให้เต็มสระแล้วปิดประตูเลย พอน้ำล้นปั๊บมีน้ำเต็มสระให้ใช้ได้ตลอดฤดูแล้งพอหน้าน้ำผ่านมาก็เปิดอีกแล้วให้มันอยู่อย่างนั้น แม่น้ำโขงแม่น้ำเขิงก็ทำได้ทั้งนั้นแหละอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยทรงเอาของง่ายๆมาสอนเอาของธรรมชาติเนี่ย มาสอนเห็นไหมครับพอเราฟังแป๊บไม่ต้องมี professor มาอธิบายหรอกเอาลิงมาสอนก็ได้ก็บรรลุเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตามเสด็จ โอ้ตอนนี้ทำไมมันหนุ่มอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ เห็นแล้วใจหายจังเลย มันหลายสิบปีมาแล้วนะครับก็ตามเสด็จไปอย่างเงี้ยนะครับเรื่องน้ำเรื่องท่าจะอธิบายท่านเก็บหมดสร้างเป็นเขื่อนเป็นอ่างขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางไม่รู้มีที่ไหนสร้างได้สร้างบ้านเรายังมีตุ่มเลย อยู่บ้านเมืองนอกเนี่ยเขามีถังเก็บน้ำใช่ป่ะเอาละที่นี่เขาประปามันสม่ำเสมอไม่มีถังแต่บ้านกรุงเทพมีไหมบ้านที่ เมืองไทยมีไหมต้องมีเพราะมาไม่สม่ำเสมอเก็บไว้เพราะนั้นก็เหมือนกันสร้างในธรรมชาติเก็บไว้แล้วจะได้ประโยชน์ ตอนหลังก็ยุ่งสิ พอสร้างมากๆมากๆเขามาต้องเวนคืนที่อะไรทะเลาะเดี๋ยวนักอนุรักษ์ออกมาอีกแล้วห้ามสร้าง แล้วทำแล้วไม่สร้างทำไงไม่รู้ให้ธรรมชาติช่วยเฮ้ยคนไม่ใช่กบนะ ถึงเวลาจะได้ไปจำศีล คนไปจำศีลไม่ได้ มัน <coughs> ก็ต้องสร้างเก็บก็ไม่ยอมให้สร้างกันนะว่าอย่างนั้นเลยไปสำรวจสิ มีถ้ำไหนที่มีน้ำไหลผ่านบ้าง ให้ไปปิดปากถ้ำนี่ครับ นี่เชียงใหม่ นี่คือรูน้ำถ้ำน้ำออกตรงนี้แล้วปิดทำประตูปิดข้างหน้า ก็บอกขังเป็นอ่างเลยแล้วเอาตัวถ้ำนั้นเป็นแท้ง น้ำมันเก็บมันไม่มีที่ไปมันขังอยู่ในถ้ำนั่นแล้วปล่อยลงข้างล่างให้ใช้เห็นไหม คือเขาคิดได้ยังไงก็ไม่รู้นะ ง่ายๆอย่างนี้แหละ เราก็ไปสำรวจเดี๋ยวนี้สร้างไว้หลายแห่งแล้วถ้ำรูแลทางที่แม่ฮ่องสอนอยู่ใกล้ๆกับถ้ำลอด เวลาท่านไปเที่ยวปายเปยอะไรต่ออะไรนะตอนนี้ให้การท่องเที่ยวเขาตั้งสุภาษิตใหม่นะ ดูถ้ำรูเที่ยวถ้ำลอด นั่นแหละนะครับให้ไปดูถ้ำรูซะก่อนเราเก็บน้ำยังไงแล้วไปดูถ้ำลอดซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเดิมอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยไปใช้ได้อเนกประสงค์ ปลูกต้นไม้ให้ได้ ปลูกต้นไม้ในใจให้ได้มันอยากปลูก ไม่ใช่พวกเราแหมพอนัดปลูกต้นไม้นะไปประคองต้นไม้ลงหลุมเอาไม้เขี่ยสองทีนะแหงนหน้ามองไม่ได้มองต้นไม้นะมองกล้องถ่ายรูปมองกล้องทีวี นะขอเอารูปไว้ก่อนต้นไม้มันจะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้ แล้วบางทียังไม่ทันรอดนะเสียไม้ไปสองดุนแล้ว ไม้ปักดุนแล้วไม้ปักชื่ออันหนึ่งที่มีคนใหญ่คนโตไปปลูกมากอะไรเสียไม้ไปมากเท่านั้นน่ะ บางทีท่านก็หยอกกันนะผ่านมามีป้ายปิดสุเมธปลูกโอ้ยต้นนี้มันแปลกนะลูกดอกมันเป็นยังไงลูกมันเป็นยังไงเนี่ยพันธุ์สุเมธ โอ้เราใจหายเลยท่านเตือน ต้นไม้จะรอดไม่รอดเสียไม้ไปทำไม ชอบปักชื่อไว้แสดงว่าช่องของฉัน แล้วจากนั้นไม่กลับไปดูนะเปิดแนบไปไหนมีรูปทีวีแล้วออกทีวีแล้วกลับบ้านเลย ไม่เคยเหลียวแลต้องปลูกในใจให้ได้ ต้องให้รักมันกลับมาดูมันเอามันจนรอดให้ได้ นั่นคือความหมายของพระองค์ท่าน ป่าต้นน้ำต้องปลูกให้ได้ เพราะต้นน้ำนั้นของที่นี่เขามีหิมะอยู่บนยอดเขา ต่อให้ไม่มีต้นไม้ยังไงก็มีหิมะกองอยู่ให้เราละลายลงไปชั้นหน้าร้อนแต่ของเราไม่มีหิมะก็ต้องมีป่า นะครับต้นไม้บนยอดเขาก็จะได้เก็บน้ำไว้แล้วทยอยไม้เราใช้หน้าแล้ง เราต้องฟื้นฟูให้หมดต้นน้ำลำธาร ปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก เราก็งง ท่านบอกว่าไปทำฝายชะลอน้ำ ไม่ต้องลงทุนมาก นี่แหละก้อนหินก้อนเหินมีไม้ไผ่มาปักเป็นแนวก็เอาก้อนหินโยนตรงกลางไว้มีไม้อะไรก็มายันไว้ต่อท่อต่ออะไรต่ออะไรต่างๆนะครับทำให้ทั่วเลยเป็นร้อยๆพันๆแห่งเลยเวลาฝนตกมามันก็ชะลอไว้ กรมชลไปสร้างกันใหญ่เลยพอสร้างกันเสร็จถวายรายงานเข้ามาไม่สำเร็จพระเจ้าค่ะ เพราะแค่เอาหินไปเรียงๆนี้มันเก็บน้ำไม่อยู่ท่านสวนไปว่าไงไหมขอแสดงความยินดีด้วยสำเร็จแล้ว และอันไหนถ้ามันไม่ปล่อยให้น้ำผ่านเก็บน้ำได้ช่วยเอาไม้ไผ่แทงแล้วมันให้มันทะลุให้มันซึมด้วย ท่านต้องการให้มันชะลอให้มันไหลช้าๆไม่ใช่ไปเก็บน้ำเลยไม่ใช่ แต่มันไม่มีในตำรา เพราะคำว่าฝายมันต้องล็อกน้ำไว้อยู่ เห็นไหมกรมชลก็งง แล้วพอเสร็จแล้วเป็นไงครับไม่ต้องปลูกต้นไม้สักต้นพอมีความชื้นไอ้ใต้ต้นไม้นั่นแหละครับใต้ดินนั้นมันมีเมล็ดไม้อยู่มันรอเวลาความชื้นเพียงพอมันก็งอกออกมาเป็นต้นแล้วมันเป็นป่าสวยเลยไอ้พวกเราไปปลูกกัน เหงาไหม นะต้นไม้เรียงเป็นแถว เหมือนแถวนักเรียนอ่ะท่านบอกป่าแถวทหาร <laughs> เรียงกันเลยมันไม่ใช่ป่ามันต้องขึ้นระเกะระกาเป็นชั้นๆไปหลายระดับอย่างนี้เป็นต้นนะครับธรรมชาติเห็นไหมคำว่าธรรมชาติมีคำว่าธรรมะอยู่ด้วยนะ ของดีของถูกต้อง เรื่องข้าวเนี่ยท่านให้ความสำคัญมากทรงเกี่ยวข้าว ทุกปีเลยเวลานี้สมเด็จพระเทพทั้งดำทั้งตัดทั้งเกี่ยวทั้งอะไรปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อ นะครับเราตั้งชื่อกันอย่างนั้น ให้ความสำคัญมากเพราะข้าวสำคัญเหลือเกินนะครับอย่าดูเป็นเรื่องเงินอย่างเดียว <coughs> ท่านสอนเรื่องทฤษฎีใหม่ นะครับบอกให้ขุดสระ อย่างคนอีสานไม่ค่อยมัน ชอบเสียดายที่ ไม่ยอมขุดสระกันบอกขุดเถอะ ขุดแล้วจะคุ้มพอขุดเสร็จปั๊บมีปลากินแล้ว เห็นไหมแล้วพอฝนทิ้งช่วงเอาน้ำในสระเนี่ยมาปลูกผักปลูกหญ้าได้กินต่อแล้วปลูกข้าวเขาหน่อยได้ไหม 30% ขุดสระ นะครับ 30% ปลูกข้าวเลข 30% ปลูกพืชไร่พืชสวนพริกหอมกระเทียมอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ นะครับแล้วก็อีก 10% ไปปลูกบ้านเลี้ยงไก่ลานบ้านอะไรต่ออะไรต่างๆพอทำเสร็จปั๊บมีเซเว่นอีเลฟเว่นส่วนตัว เห็นไหมแล้ววันหลังไม่ต้องพกเงินไปของเราเองจะช็อปอะไรก็ช็อปไปเลย จะประหยัดสุดกูนะได้เงินมาก็ไปซื้อแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรที่เราไม่ปริ แต่ขี้เหนียวสุดๆก็ปลูกต้นข่อยไว้เอาไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อแปรงสีฟัน ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังที่ชิคาโกบอกว่าเนี่ยตอนสมัยตอนบวชนะมีเปิดมามีเขาถวายมาด้วยนะไอ้ปลายกิ่งข่อยอะทุบให้มันนิ่มอะแล้วเห็นพระท่านเอามาสีฟันแล้วก็สีฟันเลือดโชกออกปากเลย สีไม่เป็นไม่ได้ไปเรียน ไม่ได้มาราชการถามด้วยก่อนว่าสียังไงบางทีก็ปัดปัดอย่างนี้เท่านั้นเองเราลองมันสีแบบสีฟันนะเหงื่อเงือกบรรลัยหมดเลยเพราะว่าเขาไม่เป็นอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย ถ้าทำอย่างนี้ได้มันลดค่าใช้จ่ายหมดเลย เข้าใจไหมไอ้ที่เหลือกำไรหมดแล้วเหลือกินเหลือใช้เอาไปขายเข้าไปมีแต่กำไรกับกำไร นะใครมีที่ก็ทำเถอะแต่ถ้าใครไม่มีที่ก็ไม่เป็นไร นะครับ ชาวบ้านเขามาเฝ้าพอเขาทำสำเร็จแล้วโอ้ยปีๆพอเสด็จเนี่ยเอากล้วย ผลไม้ผลลูกไม้อะไรต่ออะไรมาถวายนะครับให้ดีใจว่าเนี่ยเขาทำสำเร็จแล้ว ท่านก็รับท่านก็ชื่นใจไปด้วยนะครับเขามีกิน คำนี้อย่าดูถูกมันนะมีกิน เมืองไทยเนี่ยมีกิน ขอให้ขยันเนี่ยเถอะทิ่มอะไรไปดีๆมันขึ้นทั้งนั้น เข้าใจป่ะมันขึ้นทั้งนั้น เมื่อกี้เนี่ยนิสัยคนเอเชียเนี่ยชอบปลูก เมื่อกี้ท่านประหลัดกับท่านกงสุลจะสังเกตหรือเปล่าไม่รู้ผมหายไปนิดนึง ผมไปยืนดูที่หน้าร้านก็มีพื้นที่ข้างร้านติดถนนใหญ่นะ ทุกคนเอเชียเนี่ยแทนที่ปลูกต้นไม้ต้นไรนะปลูกฟักทอง <laughs> ริมถนน